ขอค่ะส่งการบ้านเรื่องสอนเอ็งนั่นแหละ ก็คือเรื่องที่ลูกชายดื้อเกเร เข้าบ้านดึกแล้วก็นอนตื่นสาย ไม่รับผิดชอบหน้าที่การงานของตัวเอง ทำให้ต้องทุกข์ใจ ไม่ชอบใจอยากให้ลูกชายเปลี่ยนพฤติกรรมก็ได้สอนเขา บอกเขาไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันเขาก็ไม่ฟังต้องมาทะเลาะกันทีนี้ คุณรู้ ขวัญก็ให้ปรับใหม่ก็คือให้มาสอนตัวเอง ให้นิ่งให้สอนด้วยวิธีนิ่งไม่ต้องไปบ่นไม่ต้องไปสอนเขาไม่ต้องไปกลัวว่าเขาจะเสียคนเยอะ ให้นิ่งก่อนสอนตัวเองแล้วค่อยไปสอนเขาว่าเราจะมีปัญญาสอนเขา ก็เลยมาจับกิเลสเวลาที่มันมีความรู้สึกว่าเอ้ยวันนี้ ตื่นสายอีกแล้วเนี่ยต้องไปปลุกแล้ว ก็เลยบอกหยุดไอ้กิเลสเองไม่ต้องทำแบบเดิมวิธีเดิมที่แกรีบไปปลุกเขาว่ามันสายแล้วต้องไปโรงเรียนแล้วนะ แล้วทีนี้เขาก็บอกว่าจะลุกแต่พฤติกรรมเขาไม่ลุกมาแล้วเองก็โมโห ว่าจะลุกแต่ว่าไม่ยอมออกมาจากที่นอนลุกแค่ปากพูดแต่ไม่ลุกออกมา ต้องโมโหขึ้นไปอีกพอขึ้นไปปลุกจิกด่าลูกอีกว่าตื่นสายอีกแล้วโตขนาดนี้ ก็จะทะเลาะกันแล้วทำให้เองโมโหขึ้นไปอีกหยุดข้าจะสอนเองนี่แหละเองไม่ต้องไป เขาตื่นสายก็เรื่องของเขาเขาจะไปกี่โมงเรื่องของเขา แล้วผลออกมามันจะกระทบชีวิตเขาเองเขาจะได้รู้เองว่าที่เป็นแบบนี้ <coughs> ทำให้เขาไปโรงเรียนไม่ทันแล้วคุณครูต้องว่า เพราะว่าที่เขาไปเนี่ยเขาไม่ได้ไปเรียนแบบที่เคยไป เขาไปแก้ที่เขาติดเรียนไม่ผ่านที่ต้องไปช่วงซัมเมอร์เห็นไหมนี่แหละเขาก็เห็นแล้วว่า เกิดจากการที่เขาไม่ตั้งใจเรียนไปโรงเรียนไม่ยอมเข้าเรียนเนี่ยเห็นไหมไม่ได้เรียนภาคเรียนปกติเลยนะ แล้วเองจะต้องไปอะไรกับเขาคือไม่ได้ก็ต้องยอมรับผลไปเขาจะได้รู้ ว่าเขาทำแบบนี้ผลมันเกิดแบบนี้กับชีวิตของเขาเองเงียบ <coughs> มันก็เลยไม่ไปปลุกลูกแล้วก็ไม่ ไม่ไปจู้จี้แล้วแต่เขาคือรอให้เขาตื่นเองก็ปรากฏว่าเขาก็ลุกมาตื่นของเขาเองแล้วทีนี้ อีกวันหนึ่งเขาก็ยังไม่ตื่น กิเลสมันก็อยากจะชวนให้ไปปลุกลูกเถอะเออก็ไม่ไปทีนี้ก็ได้บอกว่ามันสายแล้วก็เลยมาส่งของให้เขาข้างนอกเพื่อที่จะฝากเขาไป <coughs> ให้ลูกค้าแต่คราวนี้ ออกไปแล้ว ในใจมันก็ ไปเก็บดอกอัญชันไหม ทีนี้เออถ้าไปแล้วลูกตื่นขึ้นมายังไม่ได้เอาสตังค์ให้ลูกไปโรงเรียนเดี๋ยวเขาจะโวยวายทีนี้กลับเข้ามา ก็ยังเห็นบ้านเงียบๆเอ้า ลูกชายยังไม่ตื่นมันก็กลัวสาย มันก็บอกเออไม่ตื่นก็ช่างเหอะไม่ต้องไปปลุกเขา เดี๋ยวก็เกิดเหตุการณ์เหมือนเดิมทะเลาะกันเองไม่ต้องเลยเองเงียบๆข้าจะพาเองเงียบ ทีนี้มันก็ เอารถออกไป เก็บดอกอัญชัน กลับมาก็อ้อมไปอีกทางหนึ่งเพราะว่ามันรู้สึกว่ารถ <coughs> รถเครื่องลูกชายมันขวางประตูเข้าบ้านเข้ายากมันก็เลยอ้อม ทีนี้ในจังหวะนั้นที่ เขาขับรถตาม เขาก็โมโหว่าแม่ไปไหนเขาตามมาเอาสตางค์ไปโรงเรียน ก็คุยกับเพื่อนบ้านแล้วทีนี้ เขาก็เลย บ่นทำสีหน้าแล้วก็พูดไม่ดีว่าก็ถามเขาว่าเอ้าแล้วลูกกินข้าวหรือยังแม่ทอด น่องไก่ไว้ให้เขาบอกว่าไม่กินเขาบอกว่าอย่างนี้เอาตังมาไม่รู้ไปไหนอะไรอย่างนี้เขาก็โวยวายก็มองหน้าเขาก็เออทีนี้เพื่อนบ้านก็บอก เขาก็เลยทักมาเขาเลยบอกว่า เออขนาดเขาตื่นมาเขาก็ยังพูดไม่ดีกับเราเนาะเขาว่าอย่างนี้ก็บอกเราก็เลยบอกกับเพื่อนบ้านว่าเขาเป็นอย่างนี้แหละเออแต่ทีนี้ในความรู้สึกมันก็ไม่ได้ทุกข์มันก็กลับหัวเราะว่าเออเพราะว่าเราอะ มัวแต่ไปแล้วนึกว่าเขาไม่ตื่นจังหวะที่เราเข้ามาน่ะเขาตื่นแล้วเขาอาจจะอาบน้ำแต่เองอ่ะงี่เง่าไม่เข้าไปดูเองออกไปแล้วทีนี้เขาหาไม่เจอเขาจะรีบไปโรงเรียนเขาเห็นไหมเขาตื่นสายขึ้นมาแล้วก็เขาก็รีบอาบน้ำข้าวไม่กินเพราะเขา เขาไม่ตื่นมาเผื่อเวลาว่าต้องกินข้าวเห็นไหมเขาก็ต้องเป็นแบบนี้ให้เขาเรียนรู้เอง ก็ก็บอกกิเลสแบบนี้ก็วางไปแล้วก็เอาสตางค์ให้เขาไปเขาก็ขับรถเครื่องออกไป ก็ ส่งการบ้านประมาณนี้ขอปัญญาและสัมมาทิฏฐิด้วยค่ะ
อ้าวเพื่อนพี่น้องฟังแล้วใครมี อะไรจะแนะนำ คุณอ้อยเนาะ เชิญเลย อ้าวใครฟังแล้วมีเคยมีประสบการณ์เคยมีความรู้ แก้ไขปัญหาเรื่องแม่แม่ลูกลูก ทำอย่างไรที่ผ่านมาอ้าวช่วยกันแนะนำหาทางออกให้ทางสว่าง
ขอโอกาสค่ะ เราก็เอากระตังอ่ะวางไว้บนโต๊ะแล้วก็เขียนโน้ตเอาไว้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะป้าหมวยสาธุค่ะ
ค่ะพี่ก็จะเอ่อ พอเขาแนะนำค่ะพี่ก็จะปลุกเขาแค่หนเดียวเขาพอเขาอื้อแล้วเราก็ไม่ไปเซ้าซีอะไรมากมายเขาจะตื่นหรือไม่ตื่นก็เรื่องของเขาแล้วค่ะก็แล้วแต่วิบากของเขาค่ะเมื่อก่อนนี้ปล่อยเลยค่ะ
ขอโอกาสค่ะ คือตอนเนี้ยอาอ้อยคะตอนเนี้ยพี่อ่ะเอ่อ พี่ทำคะแนนของนักเรียนอ่ะเด็กติดศูนย์พี่ร้อยหกคนเป็นมหกเนี่ย เป็นมหกซะหนึ่งร้อยสองคน และเด็กเขาก็ไม่ค่อยมาแก้นะคะเขาสายคือเรานัดตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงสิบครึ่งแล้วพี่ไปกินข้าวพอบ่ายโมงถึงบ่ายสามเนี่ยก็นัดอีกรอบหนึ่งเขาก็มาช้าเขาก็ยังคงตื่นสายนะรอบที่หนึ่งห้าวันผ่านไป ก็ยังไม่มารอบที่สองก็มาสายๆยังไม่มาก็มีนะคะมาแบบผิดระเบียบก็มี เอ่อไม่แต่งชุดนักเรียนมาแต่งชุดพละมา อะไรก็ไม่ครบตอนเรียนมาอยู่มาหนึ่งปีดาวไม่เคยปักเลย พี่ก็ไม่ยอมนะพี่ก็บอกว่าไปปักดาวมาเขาบอกใช้เวลานานก็ปักเองคือเขาก็ต้องดิ้นรนอะ ดิ้นรนมาแก้พอมาแก้พี่ก็ให้กำลังใจนะอ่ะบางทีมันต้องมันต้องอ่านเองคนเดียวทีนี้เขาฝึกสามคนเอาเราก็หยวนหยวนให้เขาบ้างคือเขาก็ต้องต้องเรียนรู้ว่าถ้ามาช้าแล้วโรงเรียนเขาไม่ยอมคุณก็อด คือก็ส่งกำลังใจให้นะคะคือ คือแบบว่าคือเข้าใจว่าว่าเด็กมันเป็นแบบเนี้ยคือแบบไม่ถึงที่สุดก็อาจจะยังไม่ทำอะไรค่ะส่งกำลังใจให้อาอ้อยค่ะ
ขอโอกาสค่ะอ้อย
ค่ะ
เอ่อถ้าเป็นเคสประมาณแบบเนี้ยถ้าเกิดสมมุติว่าเราปลูกแล้วเขาก็ยังไม่มีทีท่าที่แบบว่าไม่กระตือรือร้นไม่ลุก ก็ต้องปล่อยเนาะเพราะว่าทำให้เราแบบ มีอารมณ์ถ้าเกิดเราไปปลุกไปคอยนั่นทำให้เราเป็นทุกข์ไม่สบายใจอีกให้เขาเรียนรู้อย่างนี้แหละ แบบสุขสุขทุกทุกๆอย่างเงี้ยไปก่อนเดี๋ยวเขาก็เข้าใจเองอะว่า โตขึ้นเขาก็เข้าใจเองนะว่าแม่ มีความหวังดีปรารถนาดีจะให้เขาแบบว่าเออ เรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยเนาะประมาณนี้จ้าให้กำลังใจจ้าน้องอ้อย
อ่ะขอเติมหน่อยกราบนมัสการท่านแก่นล่าค่ะ เอาเท่าที่ดูนี่ทุกข์ใจดีขึ้นไหม
ทุกข์ใจดีขึ้นค่ะครูรู้ไม่ค่อยทุกข์ใจเท่าเมื่อก่อนค่ะ
อ่าแสดงว่าเจริญขึ้น โอ้เรามาดูองค์ประกอบถ้ามันเป็นองค์ประกอบแบบนี้เราตกลงกันตั้งแต่ตอนเย็นว่า เออแม่จะไม่ปลุกหนูนะ แต่ตังค์แม่เอาไว้ตรงนี้ตรงนี้นะตอนเช้าเผื่อแม่ต้องไปทำงานต่างๆเราตกลงกันไว้ก่อนเพราะเขาเริ่มตื่นตัวแล้ว ไม่เป็นไรเขาเริ่มไม่พอใจแล้วดีแล้วแหละและและที่เหลือเราก็เติมปัญญาให้เขาว่าเออตื่นเช้าแม่จะไปทำอันนี้นี้นะ เออแม่เอาตังค์ไว้ตรงนี้ตกลงกับเขาก่อน เสร็จแล้วไม่ต้องไปปลุกอะไรเขา เดี๋ยวพอเขาเรียนรู้จากทุกข์ที่เขาตื่นสายเขาจะพัฒนาของเขาเองแต่เราคอยช่วยเหลือเขาแบบนี้แหละ เออ ดังนั้นก็หรือไม่ก็ถ้าแม่ลืม ก็บอกเขาตั้งแต่ตอนเย็นว่าเออแม่ไปเอานี้ตรงนี้นะ อะไรอย่างเงี้ยให้เขาพัฒนาตัวเองขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง พี่อ้อยทำถูกทางแล้วดังนั้นสู้ต่อไปนะโอเคไหม
ค่ะกลับ ค่ะสา
อ่าสาธุอ่าให้กำลังใจค่ะค่ะนิมนต์หลวงตาเลยค่ะ
โอ้บ้านไหนบ่บ้านไหนเนาะเอื้อเฟื้อเพลงเนี่ยเนาะแต่เช้าเลยเนี่ย เพลงวัยรุ่น
ที่บากกับเสียงเพลงมันยังไม่จบขนาดออกมาในบ้านไม่มีเสียงเพลงมาข้างนอกมารอส่งของให้เขาก็เพื่อนบ้านเขาก็เปิด
อ๋อ อ๋อเพลงจากเพื่อนบ้านเหรอโอ้แสดงว่าเปิดดังเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันดีจังเลยเนาะ
ค่ะเขา
เอาโอเคผ่านไปเรื่องเพลงนึกว่าพวกเราเปิดเองแล้วลืมปิด เออเรื่องแม่ลูกเนี่ยเนาะเออใครมีคำแนะนำอะไรอีกไหมนอกจากคุณรู้ขวัญแล้ว เข้าเป้าเข้าเป้าครับจากเชื่อเลยว่าคนพูดไม่ ครูรู้ขวัญมีประสบการณ์มากเนาะเรื่องนี้ กับลูก ทั้งสอง เก็บประสบการณ์มาเล่าสู่กันฟังเออ คนอื่นมีไหมคนอื่น ว่าไงโยมทางภาคใต้ มีอะไรจะแนะนำเพื่อน
มีค่ะเสียงรถเสียงรถมารบกวนค่ะ
อ้าวเชิญ เหรอเสียงรถรบกวนนะเอ้า
ก็ปลุก เงียบแล้วค่ะ ก็ปลุกครั้งแรกค่ะก็ถ้าไม่นั้นก็ไม่ปลุกแล้วค่ะ
เออ เออ เออ
แต่ มีคนไปช่วย มีพ่อบ้านไปช่วยปลุกค่ะท่าน
เออเออเอาช่วยกันเนาะ
ทำหน้าที่แทนค่ะ
เอ่อลูกลูกวัยรุ่นเนี่ยนะอาตมาเคยบอกหลายครั้งหลายหนแล้วว่าหนึ่งอย่าไปบ่นไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นก็ตาม
ค่ะ
สองอย่าไปสอนมาก วัยนี้วัยนี้เขาไม่พร้อมจะรับฟังคำสอนอะไรง่ายๆหรอกนะขนาดครูสอนให้เรียนยังไม่อยากฟังเลยบางทีเนาะมันเป็นวัยของเขานะโยมนะวัยรุ่นเป็นวัยของเขาจริงๆที่เขากำลังมีโลก โลกใหม่ของเขาที่เรียนรู้อยู่นะถูกผิดเขายังไม่รู้หรอก นะพ่อแม่ก็บ่นไปเถอะครูก็ว่าไปเถอะแต่เขาไม่สนใจเท่าไหร่หรอกเพราะอะไรยังขาดประสบการณ์ชีวิตไง ยังขาดประสบการณ์ชีวิตเขารอการเติมเต็มจากเรานั่นแหละเพราะฉะนั้นครอบครัวไหน ที่ผ่านมาถ้าลูกมีปัญหาแล้ว พูดด้วยเหตุผลนะ จะไม่มีปฏิกิริยาด้านลบอะไรมากมายแต่ถ้าพ่อแม่หรือคนในบ้านแก้ปัญหาด้วยการบ่น การบ่นจะไปกระตุ้น ใต้สมองให้ผลิตตัวต่อต้านออกมาเรียกว่าการต่อสู้ต่อรอด มันเป็นธรรมชาติก็แสดงอย่ามามากกับฉันนะ เป็นธรรมดามากๆเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราเริ่มต้นด้วย ฉันทะความยินดีต่อกัน มันก็ตอบสนองในทางที่ดี ครอบครัว ไหนเลี้ยงลูกแบบนี้ลูกจะไม่ค่อยมีปัญหา สามหาวกับพ่อแม่หรือไม่น่าฟังกับพ่อแม่แต่ถ้าครอบครัวไหนมีเสียงบ่นมากๆก็จะเป็นอย่างที่ตัวอย่างเมื่อกี้นี้ ทีนี้อย่าไปเปลี่ยนเขานะโยมเอ้ยอย่าไป คาดหวังอะไรมากๆเลยลูกวัยรุ่นเนี่ยนิสัยแบบนี้นี่ เขาไม่ได้เปลี่ยนง่ายๆหรอกเนาะ ต้องอาศัยระดับพระพุทธเจ้า จะเปลี่ยนได้อย่างพวกเราอย่าไปหวังเลยเรามีหน้าที่เปลี่ยนตัวเราเองเพื่อลดทอนปัญหาที่มันเร่าร้อนลงทำไงเราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เหมือนครูลูกแนะนำนะถูกแล้วอาตมาคิดตรงกันเลยคุณต้องตกลงกับลูกก่อน เออ ถ้าบางทีอาจจะพรุ่งนี้ใจแม่ปลุกไม่ลูกอย่างนี้ก็ได้ถ้าเขาว่าไม่ต้อง งั้นงั้นแม่เอาเงินไว้ตรงนี้อย่างที่ครูลูกขวัญว่านะถูกต้องเลยเออถ้าอย่างนั้นหนูไปเรียนจะให้แม่ทำยังไงเรื่องอาหารการกินเรื่องเงินเรื่องอะไรจะทำยังไงล่ะลูกก็ปรึกษากันกับเขาก็ได้แล้วก็ตกลงกันแล้วตามนั้นเอาสรุปง่ายๆเนาะ ตกลงกันได้ดีด้วยปัญด้วยปัญญา แต่ถ้าครอบครัวไหนเลี้ยงลูกด้วยเหตุผล มีปัญหาคุยกันด้วยเหตุผลลูกก็จะไม่โต้ตอบพ่อแม่แบบใส่อารมณ์อย่างที่ลูกหลายๆคนเป็น เพราะเขาได้เรียนรู้ในการที่จะปรับอารมณ์ของเขาตามที่พ่อแม่เหนี่ยวนำด้วยเหตุผล แต่ถ้าครอบครัวไหนแกนหลักมันอยู่ที่การบ่นการดุด่าว่ากล่าวกันเวลาไม่พอใจใส่อารมณ์ใส่กันเนี่ยนะเด็กก็จะเรียนรู้แบบนั้นเหมือนกันที่จะไม่ต้องอดทนอะไร อยากว่าอะไรก็ว่าอยากบ่นอะไรก็บ่นอยากด่าอะไรก็ด่าเขาก็จะเรียนรู้กับเรานั่นแหละแล้วก็จะโต้ตอบเราทุกเม็ดทุกช็อตได้เหมือนกันเพราะเขาเป็นวัยรุ่นที่กำลังไม่กลัวใครอยู่แล้ว แล้วเด็กวัยรุ่นเนี่ยอย่าไปคาดหวังอะไรมากเพราะเขาเป็นวัยที่เหมือนเครื่องยนต์ที่ดีแต่เบรกไม่ดีไง ผู้ใหญ่พ่อแม่ต้องเป็นเครื่องยนต์ที่เครื่องอาจจะไม่ดีสมรรถนะเพราะเราอายุมากเนี่ยแต่เบรกเราต้องดีไงต้องรู้จักยับยั้งชั่งใจพูดด้วยเหตุด้วยผล นะย้ำบ่อยๆเสมอๆแล้วก็จบอย่าไปยาวถ้าบ่นนี่คือยาวแล้วก็ใส่อารมณ์ไม่พอใจไงบ่นคือยาวและไม่พอใจและเด็กไม่รู้ว่าพ่อแม่จะให้ทำอะไรกันแน่ เพราะคำว่าบ่นมันไม่มีเป้าหมายมันไปเรื่อยตามอารมณ์พาไป แต่ถ้าบอกกันในเหตุผลจะรู้ว่าเออ อะไรให้ทำอะไรยังไงเวลาไหนอย่างไรเขาจะรู้ได้เหตุผลส่วนเขาทำไม่ทำเขาจะเรียนรู้รับผิดชอบ ผลที่ตามมาเองเนาะ เพราะฉะนั้นของโยมมันมาบอกสุดท้ายว่าลองใช้เวลาสักปีหนึ่ง ในการเปลี่ยนแปลงตัวเองแต่ว่าก็สรุปผลแต่ละอาทิตย์แต่ละอาทิตย์ไปเป็นยังไงให้เห็นการเปลี่ยนแปลงในตัวเราแล้วลูกเขาจะสัมผัสได้เองว่าแม่เปลี่ยนไปแม่ไม่เหมือนเดิมเขาก็จะค่อยๆปรับตัวเองเพราะธรรมชาติมนุษย์ทุกคน ได้สิ่งสำคัญมาสิ่งหนึ่งก็คือการรู้จักปรับตัว อยู่เสมอคนเราอยู่รอดมาได้ทุกวันนี้เพราะรู้จักปรับตัว เข้ากับสิ่งแวดล้อมสถานการณ์ต่างๆไม่เหมือนไดโนเสาร์มันสูญพันธุ์เพราะมันไม่รู้จักปรับตัว เทอะทะงั้นเราจะต้องเป็นพุทธะที่รู้จักปรับตัวอยู่เสมอปรับตัวในทางที่ทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นไม่ใช่ทำให้เลวลงหรือแย่ลง โยมก็โยมอ้อยก็ไปเรียนรู้เองว่าเราอยู่กับลูกวัยรุ่นเนี่ย บางทีเราต้องทำตัวเป็นวัยรุ่นด้วยวัยรุ่นคือผิดพลาดได้สนุกได้เฮฮาได้กลับบ้านผิดเวลาได้ ทำของเลอะเทอะในบ้านได้ทำถ้วยแตกได้ นะ เออถ้าถ้วยลูกทำถ้วยแตกแก้วแตกอย่าไปด่าลูกล่ะ ลูก อยู่นิ่งๆก่อนนะอย่าเพิ่งขยับเดี๋ยวมันจะไปเหยียบเศษเหยียบเศษที่มันแตกเดี๋ยวแม่เก็บให้ก่อนในประมาณนี้นะลูกเรามีค่ากว่าแก้วกว่าถ้วยที่มันแตก <laughs> เพราะฉะนั้น ต้องรู้จักวิธีรองรับปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะโยมนะว่าจะพูดสั้นๆก็ยาวจนได้แหละนิสัยอาตมานะบางทีก็ไปอย่างนี้แหละสรุปก็คือเราต้องแก้ที่ตัวเราเอง อย่าไปมุ่งแก้ไขที่ลูกนะ ลูกจะดีไม่ดี มันก็อยู่ที่ตัวเขาโดยค่ารวมอยู่ที่ตัวเขาไม่ใช่อยู่ที่เราฝ่ายเดียวนะ ถ้านิสัยเขาจะดีในอนาคตเดี๋ยวเขาก็เก็บสะสมประสบการณ์จากวันนี้แหละถึงวันหนึ่งคำสอนแม่จะอยู่ในหัวเขาแล้วเขาจะมาใช้แต่ถ้าคำบ่นแม่ในหัวเขามากๆเขาก็จะเอามาใช้เหมือนกันกลายเป็นคุณป้าขี้บ่นคุณยายขี้บ่นขี้โมโหเหมือนกันนั่นแหละในอนาคต ก็เลือกเอาว่าจะสร้างอนาคตลูกแบบไหน ให้เป็นคุณยายขี้บ่นคุณป้าขี้โมโหหรือว่าคุณยายใจดีคุณป้าใจร่มๆก็อยู่ที่เราฝึกเขาในวันนี้แหละโดยเริ่มต้นที่ตัวเรา ฝึกเรายากกว่าฝึกลูกเพราะฉะนั้นฝึกเราก่อนเด้อ อ้าวสาธุ
ค่ะน้อมกราบขอบพระคุณท่านสมณะมากเจ้าค่ะจะย้อมกลับ เอามาปรับปรุงแก้ไขตัวเองให้ได้ก่อนที่จะไปสอนลูกเจ้าค่ะสาธุค่ะ น้อมกราบขอบพระคุณท่านสมณะมากค่ะกราบสาธุค่ะขอบขอบพระคุณกำลังใจจากพี่น้องและครูรู้มากค่ะสาธุค่ะ